อดีตศัลยแพทย์โชว์ผลทดลองเลือดไขข้อสงสัยแตงโมเสียชีวิตบนบกหรือในน้ำเกาะติดความคืบหน้าคดีแตงโมล่าสุดทางด้านหมอธวัชชัยอดีตศัลยแพทย์ทดลองให้ดูกันชัดๆไขข้อสงสัยแตงโมเสียชีวิตบนบกหรือเสียชีวิตในน้ำเป็นการทดลองลิ่มเลือดแบ่งออกเป็นทั้งสิ้น4ตอนเดินหน้าหาคำตอบปมปริศนาการเสียชีวิตของแตงโมนิดาโดยเฟซบุ๊กของพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโพสต์เผยว่าเลือดมันซึมทะลุก๊อซอยู่อีกฝั่งพลิกก๊อซอีกด้านมาเพื่อให้เห็นลิ่มเลือดไม่พลิกขึ้นมาจะถ่ายให้เห็นตอนใส่น้ำได้ยังไงเจาะเลือดครั้งเดียว 17-18 ซีซีในไซลิง 20 ซีซีหลอดเดียวแล้วแบ่งหยดหมดในครั้งเดียวไม่ได้เจาะเพิ่มวิดีโออัดไว้2กล้องภาพนิ่งก็มีกล้องพยาบาลช่วยเจาะเลือดถ่ายวิดีโอเป็นพยาน 4-5 คนที่ใส่กรอสเพราะเสมือนเสื้อผ้าเปรียบเสมือน Two Specimen ที่ไม่เกิดลิ่มเลือดได้ชัดขึ้นจะให้ทำใหม่ไม่ใส่ก๊อซก็ได้ไฟบรินโนเจนละลายน้ำไฟบินไม่ละลายน้ำทดลองกี่ทีผลก็ไม่เปลี่ยนนิชิโนะ01689193ถ้าสงสัยนัดรายการทีวีอะไรก็ได้ท้าพิสูจน์เลยพนันกันคนละแสนขอตบกระบาลทีเดียวกล้าไหมเรื่องตกหลังเรือแล้วถูกใบพัดดูดด้วยฝากแชร์ถึงนิชิโนะด้วยครับอย่าคิดว่าคนอื่นจะขี้โกงเหมือนนายมันไหนบอกว่าเนื้อหมูที่โดนใบพัดแผลออกมาเหมือนแผลน้องแตงโมโชว์ให้ดูหน่อยแผลตามยาวแผลเดียวเอาวิดีโอด้วยนะภาพนิ่งเดี๋ยวไปหยิบมาผิดอีกขนาดภาพที่มีที่มาที่ไปยังกล้าหยิบผิดเลยประสาอะไรกับเนื้อหมูขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ